สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูการขุดโคกหนองนานะครับของทีมงาน คุณนิพนธ์สั่งลายนะครับผมนี่ครับเป็นทีมงานที่อาชีพนะครับอยากแนะนำนะครับ เจ้าของก็อยู่ที่ตำบลหนองโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับผมวันนี้มาขุดงานของโคกหนองนาพัฒนาชุมชนนะครับ เป็นโคกหนองนาพื้นที่หนึ่งไร่นะครับในรูปของปลาวาฬ นะครับในรูปปลาวาฬนะครับจะมีรูปหัวใจนะครับคลองไส้ไก่รูปหัวใจนะครับตอนนี้ก็ขุดได้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม มาดูนะครับ ฝั่งนี้ที่เห็นนะครับเราก็จะเห็น มีหัวใจสองดวงตัวนู้นกับด้านนี้นะครับแล้วก็มีคลองไส้ไก่เชื่อมต่อกันนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่าหัวใจเราน้ำออกแล้วนะครับผมน้ำซึมนะครับน้ำสีสวยนะครับ คลองไส้ไก่ลึกประมาณสองเมตรนะครับหัวใจก็ลึกไปอีกนะครับก็มีน้ำนะครับมีน้ำออกมานะครับ นี่ครับผมน้ำเต็มเลยนะครับผม นี่ครับหลุมขนมครกนะครับหัวใจก็จะเป็นหลุมขนมครกนะครับ ดูครับผมน้ำออกเลยนะครับผมหนึ่งวัน หนึ่งวันก็กว่านะครับ น้ำเยอะเลยนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับคอยดูครับประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งน้ำน่าจะเกือบเต็มนะครับน้ำน่าจะเกือบเต็มนะครับเนื่องด้วย ตรงข้างนั้นจะมีสระนะครับจะทำให้น้ำมันซึมผ่านมาได้นะครับน้ำสวยนะครับ ตรงนี้คาดว่าอีกประมาณสองวันน่าจะเสร็จนะครับ นี่ครับฝากผลงานไว้ด้วยครับผม ทีมงานคุณนิพนธ์สั่งลายนะครับผม นี่หรือเรียกง่ายๆว่าลุงพลนะครับตอนนี้ก็นะครับเป็นแมคโครนะครับแคทนะครับผม ขุดมาได้อยู่ บ่อที่สามนะครับผมโคกหนองนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบของจังหวัดสุรินทร์นะครับผม จังหวัดสุรินทร์ก็จะมีประมาณสี่แบบนะครับมีหนึ่งไร่กับสามไร่นะครับแต่ตอนนี้ขุดหนึ่งไร่นะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของปลาวาฬนะครับ ตัวปลานะครับ จะเป็นหางหรือตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมจะดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ขุดลงไปหนึ่งเมตรนะครับลงไปหนึ่งเมตรเราก็เจอน้ำนะครับท่านผู้ชมครับน้ำซึมมาแล้วนะครับ แมคโครก็ต้องลงไปข้างล่างครับเพื่อไปขุดอีกนะครับผม บรรยากาศดีครับผมที่นี่ครับ ท่านผู้ชมมาดูเยอะแยะมากมายนะครับคนแถวนี้นะครับมาชมนะครับ ในการขุดนะครับที่นี่การขุดของโคกหนองนาพัฒนาชุมชนนะครับก็จะต้องมีช่างนะครับในการคุมงานก็จะต้องมาดูนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ นะครับที่ทำงานลูกจ้างนะครับต้องมาดูนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับผม นี่ครับแคทสามหนึ่งสอง ดีนะครับ คันนี้ก็แรงไม่เบานะครับผมขุดได้นะครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ถึงหินชั้นหินกรวดแล้วครับผม ไปสองเมตรกว่าเจอชั้นหินกรวดนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้เป็นโคกหนองนาฟรีนะครับผมของกรมพัฒนาชุมชนนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อของกรมพัฒนาชุมชนนะครับผม สามารถที่จะติดต่อดูได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่างบตัวนี้จะ มีต่อหรือไม่นะครับ ให้ดูนะครับ มาดูปลาวาฬนะครับผม ตอนเสร็จจะสวยนะครับ จะสวยอย่างไรก็ต้องดูตอนเสร็จนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ อ่า เห็นไหมครับตอนนี้ตอนนี้ก็ทำเขาจะมีการวางปูนขาวนะเพื่อที่จะทำแบบก่อนนะครับทำแบบแล้วก็ ขุดตามรูปร่างที่เขาออกแบบไว้นะครับ ก็จะมีเจ้ารถดำสองคันนะครับผมเพื่อที่จะทำการย้ายดินนะครับ ขนดินถมตรงโคกนะครับท่านผู้ชมครับ ดูครับอลังการงานสร้างนะครับหนึ่งไร่ครับผม นี่ครับ ของกรมพัฒนาชุมชนนะครับ ก็เริ่มขุดได้ประมาณ ยังไม่ถึงเดือนครับของที่นี่นะครับผม นี่ครับมีให้เลือกหลายแบบนะครับ ดินที่นี่ก็จะออกน้ำง่ายนะครับผมขุดไปแค่สองเมตรสามเมตรก็เจอน้ำแล้วนะครับผม ดินชุ่มชื้นครับดินดีนะครับผม นี่ครับอลังการงานสร้างนะครับ ก็ยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยใครต้องการขุดโคกหนองนานะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ สามารถที่ออกแบบได้นะครับ ตามใจชอบของลูกค้านะครับ แต่ในรูปแบบตัวนี้คือเป็นรูปแบบของกรมพัฒนาชุมชนที่ออกแบบไว้นะครับ ฉะนั้นเราต้องขุดตามแบบนะครับ แต่ถ้าใครขุดส่วนตัวก็สามารถที่ออกแบบได้ตามผมส่วนตัวนะครับ ผม นี่ครับอลังการงานสร้างนะครับ ก็ ให้ดูบรรยากาศเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆเสร็จตอนเสร็จนะครับ จะเอามาให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ